วันนี้ก็จะเจอกับ
เป็ดโกเซนเหมือนเดิมนะครับ
ก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับในเกมของตัว The Closing Shift เหมือนเดิมนะครับผม ก็ มาผมมาต่อให้ละ ว่าไหร่เกมจะเข้าได้เนี่ยหวังว่าเกมจะไม่เด้งหลุดอีก <laughs> อ่ะเอ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด เราเล่นต่อจากตอนไหนเนี่ยผมจะไม่ได้ซ้ำว่าครั้งล่าสุดผมเล่นไปถึงตรงไหน เออ Creepy Text ก็คือข้อความ กดอันนี้ฉันรู้จักเธอดีที่สุดอาจจะเป็นรองแค่พ่อกับแม่ของเธอด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วฉันเป็นที่หนึ่งตลอดเวลาแหละเธอพูดกับฉันเธอหยิบโทรศัพท์ของฉันและเธอก็หยิบโทรศัพท์ให้กับฉันอะไรเนี่ย I knew she felt the same way โอ้ย creepy มากเลยเนี่ยเพราะว่ามันบอกว่าเนี่ยพูดเนี่ยนะว่าเนี่ยคือวันเนี้ยคือวันครบรอบของเรากับมันไอคนที่ว่าส่งจดหมายมาเนี่ยเราขับรถไปทำงานกันต่อดีกว่า ผมเริ่มระแวงหลังแล้วเนี่ย ไปทำงาน อ้าว อะ รถมันสตาร์ทไม่ติดน่ะ บางทีฉันอาจจะต้องไปขึ้นรถบัสโอ้โห โอเคทางสว่างครับทุกคนตอนนี้ทางสว่างมาก เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป <laughs> ชอบครับชอบครับ โอเคเรานั่งรถบัสแล้ว เออ ทำไมหัวใจเต้น เฮ้ย เฮ้ยมองไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มองไหมมองไหมมีอะไร ทำไมหัวใจเต้นอ่ะ ใช่ปะเนี่ย ใช่คนนี้ปะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ แป๊บนะครับทำไมเราลุกไม่ได้โอ้ โอเค เราถึงที่ทำงานแล้วใช่ไหม ที่เขามองอะไรอ่ะฮะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปหารุ่นพี่ครับมา โอเคเราจะเอาของมาวางไว้ไปตรงนี้ ปกติรุ่นพี่อยู่นี่ เซ็นไปครับเซ็นไปเซ็นไปอยู่ไหนครับเซ็นไปครับเซ็นไป เฮ้ยเซ็นไปหายทุกคนโดนสวบไปแล้วหรือเปล่า อย่าบอกนะว่า อุ้ย โอ้โอ้ my god แต่ฉันกลัวขี้แทบราดแน่ ปล่อยฉันไว้คนเดียวเถอะนะตอนนี้ฉันกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> รุ่นพี่กำลังเข้าห้องน้ำแม่งเอ้ยไปทำงานได้แล้วไป อะ เฮ้ย เฮ้ย แต่ฝ่ายกับผมที่อยากไปได้ไหมครับคุณรุ่นพี่นี่แหละ อ่ะ เขาสั่งอะไรอ่ะเขาสั่งไว้แล้วใช่ไหม แป๊บนึงนะผมลืมไปแล้วว่ามัน คาราเมลมาคิอาโต้แล้วคือผมก็ลืมแล้วด้วยสิว่าทำยังไง คาราเมลมาคิอาโต้คาราเมลมาคิอาโต้ใช้ coffee steam milk ก็แปะแล้วก็ โอเค เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ใช้ได้อยู่ โอ้ยมองยากคาราเมลแมคคิอาโต้ใช่อันเดิมไหมอะ อันเดิมไหม โอเคอันเดิมโอเคโอเคโอเค โอเคหมดยังยังอีกเหรอ แป๊บนะโอ้ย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  เขาสั่งอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยอเมริกันสโคนคาราเมลทอฟฟี่ขนมใช่ไหมเนี่ย อเมริกันสโคน อเมริกันวัฟเฟิลอเมริกันแวป อันนั้นมันย่อยังไงนะคือผมลืมแล้วผมไม่ได้เล่นอ๋อสี่ นะอเมริกันแป๊บนึงนะผมดูแป๊บนึงอเมริกันสโคนคาราเมลทอฟฟี่ไม่ใช่อันนี้พี่โอ้โอ้ แต่ก็ แป๊บนะครับแป๊บนะ ผมไม่ได้เล่นนานมันอาจจะไอ้นี่ หรือว่ามันคือเค้กเหรอหรือว่ามันคืออะไร ฮะอเมริกันสโคนเหรอ เดี๋ยวนะ คาราเมลทอฟฟี่ฮะ นี่ไงเจอละ แหมนางตัวดีก็จะหาเจอ ทำไมเขาสั่งเยอะจังเลยอ่ะลูกค้ารวยมากเลย โอเคอีกอันหนึ่งถ้าจะเอาไปกินกับแฟนเขานะครับ ถ้าใคร อยากแบบมี moment แบบไปกิน เออ มาตอนไหนอะ มาอีกคนนึงแล้วมาอีกคนนึงแล้ว มาอีกคนนึง <coughs> อิราชัยมาเซ <laughs> คุณพี่คุณพี่คุณพี่ใจเย็นคุณพี่ เฮ้ยเฮ้ยวันนี้มันร้อนมากเลยนะ ฉันอยากจะได้คาราเมลชลาปูชิโน่แก้วหนึ่งอ่ะ คุณผู้ชายครับคือผมขอโทษนะครับคือ คุณช่วยใส่เสื้อหน่อยได้ไหมครับ เฮ้เอาเถอะนะฉันไม่อยู่ที่นี่นานหรอก เฮ้ย ยายหนู แล้วก็รู้อะไรเกี่ยวกับพวกนี้ดีนี่ฉันเป็นผู้ชายนะใช่ไหม มันก็แค่ท่อนบนหน้ามันคงจะแบบไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ่ะกูจะแจ้งตำรวจ <laughs> ตำรวจเหรอเฮ้องั้นฉันกลับบ้านดีกว่า แต่ฉันจะกลับมาแน่นอน ขอบคุณพระเจ้า โอ้ไปได้สักที เอ้ยสะดุด <laughs> สะดุดด้วยอะไรเนี่ยผมเจออะไรวะเนี่ยวันนี้ผมเจออะไรวะเนี่ยเจอปลามาขายตรงแล้วก็อะไรเนี่ย เปิงกันเลย เรากลับบ้านได้แล้วใช่ไหม อะไรวะ ให้เอาอะไรมาวางไว้เนี่ย ฮัลโหลเอาอะไรมาวางไว้เนี่ย ฮะให้เข้าไปล้างห้องน้ำแป๊บเดียวแน่นะ ผมว่าเดี๋ยวผมเตรียมใจไว้เลยดีกว่าว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ อุ้ย อะไรอะ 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 มีเวลาถอยหลังด้วยอะไร อะไรอะ อะไรเนี่ยใครเนี่ย สั่งอะไรลาเต้ลาเต้ลาเต้ อย่าอย่า เออ เออ เร็ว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 เขาสอยคอยแน่สอยคอยแน่สอยคอยแน่ สอยคอยแน่ไฮยาชิมาตะ อะไรอะ อะไรอะ นี่คืออะไรลาเต้เหมือนเดิมเหรอ อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย มันจะไม่มีฉาก jump scare ใช่ไหมอะ อะไรครับเนี่ย มีเวลาถอยหลังด้วยเหรอ อะไรเนี่ย อย่านะอย่านะ เอา เอา เอาไปต่อเอาไปไหน เอาไปไหน กลับบ้านได้ไหมกลับไม่ได้ อ่ะ เออ เฮ้ย นี่คือฝันใช่ไหม เฮ้ยนั่นใครอ่ะเราเหรอทำไมเราสวยจังเลยอ่ะ อุ้ยไอเราก็สวยเหมือนกันนี่หว่า แล้วใครแอบมองเราอ่ะ ตรงไหนเนี่ยตรง ลานจอดรถปะ วันนี้เซนไปไม่อยู่เหรอ ความสงสัยของฉันมันเป็นจริง ฉันดีใจจริงๆที่ว่าคุณติดต่อฉันมานะโทรหาตำรวจมันไม่ช่วยเลย นั่นแหละถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเธอต้องมีคนอย่างฉัน
One eternity later.
แต่ว่าชิราปูชิโน่ในวันอย่างนี้เนี่ยนะ ก็มันอร่อยอ่ะคุณอยากจะจ่ายบิลยังไงคะ ก็ชู something ฮะ เขา วันนี้มีการถ่ายรูปอะไรหรือเปล่า ก็คือร้านก็คือเขาพูดนะว่าร้านของเราเนี่ยมันจะไปขึ้นหนังสือพิมพ์หรือเปล่ามีการถ่ายรูปเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ เออฉันก็คิดคือผมก็คิดว่าไม่นะทำไมหรอ อะไรนะ แต่ฉันเห็นใครบางคนอยู่ข้างนอกแล้วกำลังถ่ายรูปอยู่นะ หืม เขากำลังถ่ายรูป ของร้าน ของที่นี่อยู่เหรอ อืม ก็ใช่ที่ร้านนี้แล้วก็เหมือนจะเป็นคุณด้วยนะ แฮโอ้ยผมไม่ชอบเมาอย่างนี้เลยว่ะโอ้ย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  แล้วมาใหม่นะครับ อืม มันแปลกนะ คุณผู้หญิง โอ้ ป้าขอโทษนะทำให้ฉันเหมือนเดิมแหละ อะไรเหมือนเดิม เราคาราเมลมอคค่า ชอบกินมอคค่ากันเหรอเนี่ย ไปครับขอบคุณครับขอบคุณที่มาอุดหนุนครับวันนี้ เฮ้ย เธอได้ซ่อมร้านอะไรหรือเปล่านะตอนนี้ เอ้ยอาเทนนาแปลว่าอะไรนะแป๊บนึงเดี๋ยวผม search ก่อน อ๋อแปลว่าเสาอากาศโอเคช่วงนี้เธอได้ซ่อมเสาอากาศอะไรอยู่หรือเปล่าเออก็ไม่นะ ทำไมหรอคะ ฉันเห็นบางคนอยู่ อะไรนะ ว่าไม่สมควรจะมีใครอยู่ตรงนั้นได้สิ เออบางทีมันอาจจะเป็นแค่การจินตนาการของป้าก็ได้นะ ตอนนี้นะ ผู้จัดการกำหมัด <laughs> อย่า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  ตอนนี้เนี่ยนะ อะไรวะ Use ladder check ใช้บันไดใช่ไหม วางไว้ไหนนี่ เออ ออกไปข้างนอก โอเค โอเคเราไต่ขึ้นไปดูกันหรือเปล่า โอเคลงไป ไม่ใครนะ ไหน ฮะ ฮะ นมกล้วย เพื่อกาแฟ หลังร้านแล้วเนี่ยนะ เฮ้ย อันนี้ใช่ห้องที่ว่ามันไอ้นี่เปล่าใช่ห้องที่ว่ามันอยู่ไอ้นี่เปล่าไอ้ตรงที่ไอ้ห้องที่ว่าไอ้เราไอ้นี่ไม่ได้อะ จะปิดร้านแล้ว ด่วน โอ้โหแล้วก็กดดันเราซะด้วยสิ ทิ้งเหรอ อ๋อทิ้ง เสียดายของนะเนี่ย โอ้ยปิดร้าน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 ไม่ปลอดภัยแล้ว นักสืบหายไปไหนเสือคอยด้วยสอยคอยแน่15 16ไปเรารีบปิดร้านแล้วเรารีบกลับบ้านดีกว่าครับไป เฮ้ย เราต้องวิ่งรถเราเอารถมาด้วยใช่ไหมเรารถมาด้วยใช่ไหม เราต้องออกครับเราต้องออกเฮ้ย โอ้ เราไปไหนเราไปไหนเราไปไหน เราไปไหนขึ้นตรงนี้เหรอ ไป แล้ว ผมจะขึ้นไปดูตรงนี้ ขอขึ้น คุณนักสืบ อันนั้นนี่คุณนักสืบใช่ไหม เฮ้ย มันให้เราทำอะไรอ่ะ ผมเห็นขึ้นผิดเหรอ เฮ้ยคุณนักสืบตาย อันนี้ใคร โอ้โหมันถือไม้มาด้วยนะครับ น่ากลัว ฉันเพิ่งฆ่าคนตายมา ตั้งแต่ตอนที่ฉันหยิบอิฐนั่นขึ้นมาผู้ชายคนนั้นก็มองมาที่ฉัน ถ้าฉันไม่โยนมันลงไปฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันเหมือนกัน ผู้ชายคนนั้นดูแปลก ฉันไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำทำไมเขาถึง ฉันไม่มีทางเลือก ฉันไม่ตั้งใจจะฆ่าเขา ฉันแค่กลัว ฉันวิ่งหนีไปหาตำรวจ ฉันบอกตำรวจทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน แล้วตำรวจก็ถึงได้มา แล้วผู้ชายคนนั้นก็หายไป ไม่มีเขาอยู่เลย ก็คือมันไม่ตาย พี่บ่าวคนนั้นไม่ตาย โดนอิฐบ้องไปแล้วยังไม่ตาย เกิดอย่างขึ้น
中学1年生の女子が行方不明となっていることが分かりました。
ผู้ชายคนนั้นไม่ตาย
部活動を終え帰宅途中だったという。
แล้วตำรวจให้เรากลับบ้านเลยแน่นะไม่มีใครคุ้มครองเลยเหรอ
さんの行方が
มันได้เหรอ
。
เฮ้ย ไม่เอาจริงดิ อันนี้คืออะไร ต่อสัญญาณมาแปลกๆอีกแล้ว วันที่ฉันควรจะโทรหาเจ้าของ เอาโทรศัพท์ให้ โทรศัพท์ให้เอาแล้ว เอาแล้วน้องสาว โทรศัพท์ฉันหายไปไหน เอาแล้ว เอาแล้วรู้เลยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วมีเสียงอย่างนี้รู้เลยรู้เลยคอยบอลรอดแน่ ต้องไปเอาโทรศัพท์ใช่ไหมเนี่ย เอาจริงไหมทุกคนถ้ามันเกิดเรื่องอะไรอย่างนี้ขึ้นจริงๆอ่ะ ถ้าเรากลับมาได้ก็คือเราแนะนำให้ว่าให้เอาเพื่อนมาด้วยนะครับผม มันน่าจะแบบปลอดภัยกว่า เกิดโทรศัพท์มาจากข้างล่างเหรอ หวังว่าจะไม่เห็นอะไรข้างบน แล้วรถเราหายไปไหนอะ รถเราใช่ไหม เอาแล้วเราลงมาเอาโทรศัพท์อย่างนี้ พูดเลยหวานเจี๊ยบ โอ้ยไม่น่าเลยหนูเอ้ย หวานเจี๊ยบ ตัวมันล่อมาแน่เลยอะ น่ารอด ผมว่าแบบไม่น่ารอดจริงๆ เราอยู่ชั้นนี้ป่ะหรือว่าเราอยู่ อ้าวมาผิดชั้นเฉยเคิน เลยนะ เคิน อยู่ชั้นบนสุดป่ะ เคิน เฮ้ยผมว่าผมไม่น่ารอดจริงๆอ่ะ ผมไม่น่ารอด เอาละเขาฉากนี้พูดเลย โอ้ยผมว่าแล้วไง ผมว่าแล้ว โอ้ โห โอ้ โอ้ สวัสดีครับคุณปิงปอง โอ้ยไม่รอดจริงด้วยทุกคนทำไงถึงรอดอ่ะ อันนี้คือฉากจบจริงๆของเกมใช่ไหม อันนี้คือฉากจบจริงๆใช่ไหมครับ หรือว่ายังไง เฮ้ยจริงดิ เอาจริงดิ จบงี้ได้เหรอ เฮ้ย